Search ก็ได้ แต่ว่าทางมันบังคับอยู่เส้นเดียวนี่แหละ
เออเอาไม่ต้อง search หรอกเนาะ
ไม่จะได้เห็นแบบเส้นทางโค้งไม่โค้งอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นรอยนะ
ตามลายมานะครับ ตามลายมานะครับ
เดี๋ยวยางมันลื่นอย่างเดียวอย่างอื่นไม่น่าห่วง
เขาชื่อว่าอะไรนะ
เขาบอกว่า
พะเนินทุ่ง
ไอ้ก้าวบอกว่า
จุดชมวิวพะเนินทุ่ง
เขาบอกว่าอะไรบ้าง
มัน10 กว่ากิโลเองนะก็ประมาณเราลุยไอ้ ทุ่งภูโลนลม แต่ว่าไม่รู้ว่าทางมันจะโหดแบบนั้นหรือเปล่า
ที่จริงเอาคันนี้ลุยเหรอ
ใช่ใช่
ก็ที่ว่าลุยน้ำใช่ไหมที่แบบ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
เขาก็ไม่ให้รถเก๋งขึ้นเหมือนกันนี่แหละเขาก็บอกจะขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ก็ลุยกันขึ้นมา
เออแต่ก็รู้ได้อยู่แต่มันช้าเพราะว่ารถมันต้องสูง
มาใช่แต่ถ้ามีรถปิกอัพข้างหลังเนี่ยต้องหลบให้เขาไปก่อน แต่เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะคือยางเรามันไม่ใช่ยาง
ใช่ใช่ใช่
นั่นนะกลัวมันจะลื่นอย่างเดียว ถ้าแบบ ไม่มีโคลนเนี่ยน่าจะรอดแต่ว่าถ้ามีโคลนอาจจะไม่รอด
เหมือนอินเทอร์เน็ตอาจจะ ลำบากมั้งเลยอินเทอร์เน็ต
ของเรามีเช่ากระบะตามมากันปะครับ
มี ค่อยๆตามลายมา
มันน่าจะ
ตามลายมานะครับ เด็ก
มันเป็นแบบเนี้ย
นั่นแหละนั่นแหละแต่
มันก็ search ใช่ไหม เราจะทำอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่กดนำทาง นั่นแหละนำเนี่ยถ้านำเลยนะเสีย ยังสบายอยู่ตามมา มีแค่หินลอย
ยังสบาย แต่นี้มันเป็นหินแบบนี้เนาะ แต่อันนั้น มันเป็นทางหลุมบังบังบังแบงแบง
เมื่อกี้ X-Trail ยังขึ้นได้เลย XV ต้องขึ้นได้
ๆอ่า อ่า
เอ็กเทลนี่คือ
แต่ X-Trail จะสูงกว่าเราหน่อยนึง
อ่า
อ๋อ อันนี้ไม่ได้มาไม่น่าจะมีปัญหา ไม่รู้ว่าทางมันยังไงต่อ
ไม่มันจะมีจุดลงขาลงชันๆที่รถถ้าไม่มีแรงส่งมันจะปีนไม่ขึ้น
เออ เออ
เออแล้วก็เขากลัวหน้าสเกิร์ตมันกระแทก ถ้าเกิดลงไม่ดีหรือว่า รถมันมุม แหกไปเป็นหลุมนะครับ
ข้างหน้าเป็นหลุมนะครับ
ข้างหน้าเป็นหลุมนะ
ตามลายมานะครับ
มีรถของคนจีน เอ้ย
ไม่รถ